ขายสดรถแท็กซี่ปลดป้าย ปี 2011 เกียร์ออโต้ เครื่องดูโอเกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนครับ คันนี้เปลี่ยนไฟโคมใหม่นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เปลี่ยนกันชนใหม่ รถไม่ได้ชนอะไรมานะครับ แต่มันไม่เข้ารูปนะครับ ก็เลยต้องทำให้สวยนะครับ ติดสเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E นี่คือภายในนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ คอนโซลมีด่างไม่ค่อยสวยนะครับ คอนโซล ถ้าเกิดว่าหุ้มตัวนี้ใหม่ก็สวยเลยนะครับ ตำหนินะครับ ไม่ค่อยสวย ไม่ปิดบังครับ คันนี้สวยๆครับ ภายในให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายนะครับ สีไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานได้ยาวนะครับ ซื้อนี่มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดูครับเดิมๆครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนเดิมๆนะครับ คันนี้สวยพร้อมใช้งานนะครับ ใครชอบสีดำนะครับ เชิญมาชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัว E นะครับ ตัว E เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับ ห้องเครื่องจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เครื่องดูโอ ดูคานนะครับ เดิมๆนะครับ อันนี้คือเป็นรายละเอียดแนะนำนะครับ ส่วนแรกนะครับ ในการตัดสินใจในการเป็นประกอบดูรถนะครับ ส่วนที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เปิดไฟ ไฟครบทุกดวงนะครับ สตาร์ทนะครับ ทีเดียวนะครับ สตาร์ทใหม่ รอบสอง ทีเดียวเหมือนเดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ กระจกใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ น้ำนิ่งเลยครับ น้ำนิ่งเลยครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เครื่องยนต์วิ่งไกลได้สบาย ควันครับ ไม่มีไหลครับ ไม่มีออกนะครับ เสียงเงียบๆนะครับ เสียงเงียบๆ คันนี้สวยจริงครับ แนะนำจบนะครับ เดี๋ยวดู รอบคันนะครับ นี่ ครับดำดุเลยนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเครื่องเงียบๆนะครับ การันตีได้ครับว่าคุณได้ไปใช้งาน ยาวนานแน่เลยนะครับยางนะครับ ปี22นะครับ ยางปี22ครับ ปีที่แล้ว นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่ครับ ความใช้งานมากเลยครับ บอกได้คำเดียวนะครับ มี จัดส่งนะครับ มีจัดส่งให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาคุยกันได้เลย โทรมาคุยกันได้เลย ขอบคุณมากครับ